ซินเดอเรลล่าตอนรองเท้ามหัศจรรย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนอันไกลโพ้นมีสาวน้อยผู้เลอโฉมผู้หนึ่งนามว่าซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าผู้มีจิตใจงดงามอาศัยอยู่กับเจ้าชายลีโอในปราสาทหลังใหญ่ มีหญิงชราผู้หนึ่งที่ทำงานร้านขนมปังในประเทศนี้มาเป็นเวลานานมาก นางอบขนมปังได้อร่อยที่สุดแต่ทว่าแทบจะไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วหญิงชรานามว่าซีน่าผู้นี้เป็นนักเวทมนต์ที่อันตรายมากซีน่ามักจะเข้าไปคลุกอยู่ในห้องคาถาเวทมนต์เล็กๆใต้ดิน ซ่อนตัวจากผู้คนทั้งหลาย เพื่อเตรียมน้ำยาต่างๆสำหรับผู้ที่ต้องการเวทมนต์ของนาง เมื่อวันเวลาผ่านไปเลดี้พัฟฟี่และลูกสาวทั้งสองคาซันดราและเจสเบลก็ยังคงมุ่งมั่นวางแผนช่วงชิงพระราชวังอันใหญ่โตมาให้ได้ แม่เชื่อว่ามันจะต้องมีเวทมนต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ คาซันดราเอ่ยนามนักเวทมนต์ซีนาผู้ซึ่งกำลังแอบเตรียมน้ำยาวิเศษในห้องเล็กๆใต้ดิน ในวันเดียวกันนั้น cinderella และเจ้าชายลีโอก็วางแผนที่จะจัดงานเต้นรำขึ้นที่ปราสาท ข้าจะใส่รองเท้าแก้วไปงานเต้นรำในระหว่างที่การเตรียมงานสำหรับงานเต้นรำเริ่มขึ้นเลดี้พาฟี่และลูกสาวทั้งสองก็ออกเดินทางไปหานักเวทมนต์ผู้ชั่วร้าย พวกเขาเดินเลาะไปตามทางในป่า จนกระทั่งไปเจอป้ายที่มีตัวอักษรแปลกๆเขียนอยู่ เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ป้ายนั้น ก็สังเกตเห็นอุโมงค์ทางเข้า พวกเขาจึงเดินเข้าไป ในอุโมงค์อันลึกลับและมืดมิดนี้ จู่ๆแสงเทียนก็ลุกโชติช่วงขึ้นมาเองเมื่อพวกเขาเดินผ่าน และเมื่อเดินต่อไปอีกนิดหนึ่งนกฮูกตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขา เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เจ้าหนูทั้งหลายพวกเจ้าเป็นใครกัน มาทำอะไรที่นี่ไม่รู้รหัสผ่านกันหรือยังไงฮะ
ซีเนียซีเนีย 1 2 3เอ้าเทน้ำยาเร็วเข้า
โอ้นี่มันไร้สาระจริงๆถูกแล้วข้าจะนำทางเจ้าไปที่นั่นเอง <laughs> บินเข้าไปบินเข้าไปบินไปใครก็ได้เปิดประตูให้ข้าทีเปิดตามเข็มนาฬิกานะขอบใจมากดีมากสาวๆซีเนียมีคนมาพบเจ้า
มีขวดน้ำยาหม้อต้มช้อนตักและที่คีบวางไว้มากมาย แถมยังมีสมุนไพรพืชและค้างคาวตัวจิ๋วบินไปมาในอากาศด้วย แม่คะที่นี่น่ากลัวจังเลยอะ ภายใต้หมอกควันหลากสีเลดี้พัฟฟี่และลูกสาวทั้งสองรอคอยนักเวทมนต์อย่างกระตือรือร้น ในที่สุดซีน่าก็ปรากฏตัวขึ้นนางสวมหมวกสีดำใบเบ้อเริ่มและเปิดหมวกขึ้นเพื่อแสดงใบหน้าของตน
ไหนบอกสิ เจ้าต้องการคาถาใดจากข้า
ณตอนนั้นเองเลดี้พัฟฟี่ก็เพิ่งรู้ว่าซีน่าคือพี่สาวที่นางไม่ได้พบมาหลายปีมากแล้วนั่นเองแต่เจ้าคือพี่ของข้าไม่อยากจะเชื่อเลย
พัฟฟี่ นั่นเจ้าเองเหรอ
เรานึกว่าพี่หายสาบสูญไปแล้วพี่เป็นนักเวทมนต์ไปแล้วเหรอ
ใช่ ตอนนี้ข้าทำอะไรก็ได้
<laughs>
แต่ไหนบอกสิ เจ้าต้องการคาถาของข้าไปทำไม
สาวๆจึงเล่าให้คุณน้าซีน่าฟังว่าตนต้องการจะช่วงชิงชีวิตของซินเดอเรลล่ามาให้ได้ ซีน่าจึงตัดสินใจใช้คาถาที่ทรงพลังสุดๆเพราะตั้งใจจะทำให้น้องและหลานของนางได้ดั่งใจหวัง ตอนแรกนางขอเส้นผมจากพี่น้องทั้งสอง และนำไปใส่ไว้ในชามสีเหลือง ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำเวทมนต์ จากนั้นนางก็นำรอยเท้าของคาซันดราและเจสเบลไปด้วยการใช้อ่างที่เต็มไปด้วยโคลน นางหยิบชามน้ำเวทมนต์ขึ้นและเทลงไปยังรอยเท้าที่ได้มา และทันใดนั้นเองรองเท้าของซินเดอเรลล่าก็ปรากฏขึ้นที่กำแพงตรงหน้าสาวๆ
เสียงสะอึกของม้าและความว่องไวของแมว cinderella ไม่แคล้วหน้าคว่ำด้วยรองเท้าแก้ว ทั้งสองข้างจะออกเดินเหินฟ้าไปตามสั่ง ด้วยเสียงอันดังสนั่นของพัฟฟี่ผู้โด่งดัง
My dear Al, give me a ball and watch how Cinderella will fall. Can play with her like a doll And watch how the magic will flow. Magic is my everything. I can rule the world with it. Magic is my everything. I can capture all that I need. Magic is my everything. I can rule the world with it. Magic is my everything. Magic is my everything.
ในที่สุดก็ถึงคืนงานเต้นรำ ซินเดอเรลล่าสวมชุดกระโปรงตัวโปรด พร้อมกับรองเท้าแก้วอันเลอค่า และไปยังห้องงานเต้นรำ เลดี้พัฟฟี่และลูกสาวแอบมองซินเดอเรลล่าจากมุมห้อง เอาล่ะ รองเท้าวิเศษทำให้ซินเดอเรลล่าสะดุดสิ <laughs> ทันใดนั้นซินเดอเรลล่าก็ล้มลงไปกองกับพื้น แน่นอนว่าเธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอรีบยืนขึ้น แต่เท้าของเธอกลับไม่หยุดขยับ และเธอก็เตะแขกที่มางานในระหว่างที่วิ่งพล่านไปทั่วห้อง โอ๊ย ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ซินเดอเรลล่าวิ่งไปด้านหน้าและกลับหลังจากขวาไปซ้าย ทั้งเจ้าชายและแขกที่มาร่วมงานไม่สามารถหยุดเธอได้เลย ในที่สุดเธอก็ออกมาจากห้องเต้นรำและวิ่งลงบันไดปราสาทไป แต่เธอก็ยังควบคุมเท้าตัวเองไม่ได้ ในระหว่างนั้นเลดี้พัฟฟี่และลูกสาวก็เฝ้าดูซินเดอเรลล่าและหัวเราะกิ๊กกัก <laughs> เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าออกจากปราสาทไปเฉยเลยอ่ะดูสิออกจากปราสาทไปแล้วทำไมงั้นล่ะ
เฮ้ยดูสิเธอไปแล้ว เฮ้ยเธอไปไหนกันนะเจ้าหญิงออกจากปราสาทไปแล้วโอ้ไม่นะไม่น่าเลยเธอไปไหน
อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวเจ้าหญิงไปแล้ว ซินเดอเรลล่าวิ่งหนีออกไปจากปราสาทอย่างรวดเร็ว จงไปหลงทางอยู่ในดินแดนอันไกลโพ้นซะซินเดอเรลล่า <laughs> เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น เพื่อนตัวน้อยของซินเดอเรลล่านั่นก็คือมอสซาเรลล่าและเชดดาจึงขอความช่วยเหลือจากเลียเบลใต้ต้นเฮเซลนัท
เลียเบลไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนโปรดมาหาเราเถอะช่วยเราด้วย
ทันใดนั้นเลียเบลก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้ามอสซาเรลล่าและเชดดาเธอบินตรงไปยังที่ที่ซินเดอเรลล่าอยู่ รองเท้าวิเศษเปลี่ยนสีกลายเป็นสีแดง เลียเบลร่ายไม้กายสิทธิ์ไปยังรองเท้าของซินเดอเรลล่า แต่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น รองเท้าแห่งความเร็วเจ้านั้นช่างดูทโมนจึงหยุดเมื่อพบทางที่ขรุขระและจมโคลน คาถาเวทมนต์ของนางฟ้าสร้างหลุมโคลนขึ้นบนถนน รองเท้าแก้วเข้าไปติดอยู่ในหลุมเวทมนต์จึงหมดฤทธิ์ไป แต่โชคไม่ดีที่ cinderella ก็เริ่มจมลงไปในหลุมโคลนนั้นด้วย ช่วยด้วยเลียเบลหนูกำลังจม เลียเบลโบกไม้กายสิทธิ์3 ครั้ง และที่ไหล่ของ cinderella ก็มีปีกงอกขึ้นมา cinderella จึงใช้ปีกคู่ใหม่พาตัวเองหนีขึ้นมาจากหลุมโคลน ขอบคุณนะคะเลียเบลท่านช่วยชีวิตหนูไว้แต่หนูก็คงจะไม่ได้เห็นรองเท้าแก้วอีกแล้วรองเท้าแก้วโดนมนต์สะกดนะ cinderella เร็วเข้ารีบกลับไปยังปราสาทเถอะนางฟ้าเลียเบลมอบรองเท้าคู่ใหม่ให้กับ cinderella และพวกเขาก็กลับไปยังปราสาทด้วยกัน cinderella ดีใจมากที่ได้พบกับเจ้าชายลีโอและเพื่อนๆตัวน้อยอีกครั้ง เมื่อเลดี้พัฟฟี่และลูกสาวทั้งสองรู้ว่าแผนชั่วร้ายของตนล้มเหลว พวกเขาก็รีบออกจากงานเต้นรำไปทันที พวกคนดีชนะตลอด ฉันเกลียดมันจริงๆ cinderella และผู้คนที่เธอรักใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไป นกฮูกผู้เฝ้าดูสถานการณ์ทุกอย่างอยู่ไปหานักเวทมนต์ซีนา
<laughs> โอ้ยซีน่ารู้ไหมว่าแผนรองเท้าของเจ้าไม่ได้ผลนะฮะ
ไม่ เป็นไปไม่ได้ พวกมันล้างเวทมนต์ของข้าได้ยังไงใครหน้าไหนก็ทำไม่ได้แม่
เอาใจเย็นใจเย็นสิ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนแห่งเอลฟ์อันไกลโพ้น มีเอลฟ์3ตัวอาศัยอยู่ พวกเขากำลังเตรียมตัวเป็นเทวดาใจดี และพวกเขาก็ออกเดินทางไปสู่โลกมนุษย์
มีภารกิจรอพวกเราอยู่ ไปกันเถอะ ตื่นเต้นจังเลย พวกเราจะได้เห็นโลกมนุษย์กับเขาบ้างสักที
ฉันอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ
ถ้าเราช่วยมนุษย์และทำให้เขามีความสุข เราก็จะกลายเป็นเทวดาใจดีด้วยเหมือนกัน
ในบ้านเก่าหลังหนึ่งมีชายชราและภรรยาอาศัยอยู่ ชายชราหาเลี้ยงชีพด้วยการทำรองเท้าในห้องทำงานที่บ้าน และบางครั้งเขาก็ซ่อมแซมรองเท้าเก่า ด้วยเงินที่หามาได้ช่างทำรองเท้าซื้อหนังมาใหม่เพื่อทำรองเท้า วันหนึ่งหลังจากที่ซื้อหนังด้วยเงินที่หามาได้แล้ว เขาก็กลับบ้าน แผ่นหนังที่เขาซื้อมาได้ กว้างทำรองเท้าเพียงคู่เดียวเท่านั้น เขาทิ้งมันไว้บนโต๊ะ ออกจากห้อง ปิดประตู และเข้าห้องนอนไป ในตอนเช้า ช่างทำรองเท้าตื่นขึ้น เขายืดเส้นยืดสายขณะนั่งอยู่บนเตียง เขากำลังคิดถึงประเภทรองเท้าที่จะทำในวันนี้ และเหมือนยามเช้าทั่วๆไป เขารับประทานอาหารเช้าที่ภรรยาเตรียมไว้ให้จนหมด
ขอบคุณมากนะที่รัก ฉันต้องไปทำงานแล้ว วันนี้ฉันจะทำรองเท้าคู่งามมากเลยละ
คุณทำรองเท้าไปแล้วคู่หนึ่งเมื่อคืน คุณมีหนังพอที่จะทำอีกคู่หรอ ชายชราประหลาดใจ เพราะเขารู้ว่าเขาไม่ได้ทำรองเท้าเลยสักคู่ก่อนเข้านอนเมื่อคืน ชายชราจึงรีบวิ่งเข้าไปที่ห้องทำงาน ตามด้วยภรรยา เมื่อเขาเปิดประตู เขาเห็นอะไรเอ่ย แผ่นหนังที่เขาทิ้งไว้บนโต๊ะเมื่อคืน กลายเป็นรองเท้าที่สวยงามมาก ช่างทำรองเท้าตกตะลึงจนตาเหลือก
ฉันทำรองเท้านี้ตั้งแต่เมื่อไหร่จำไม่ได้เลย สงสัยฉันจะแก่มากแล้วละ
รองเท้าคู่นี้สวยงามมาก จนช่างทำรองเท้าต้องรีบเอาไปวางไว้ตรงหน้าหน้าต่าง และรอลูกค้า ไม่นานหลังจากนั้น ลูกค้าคนหนึ่งที่ดูท่าทางมีฐานะ เห็นรองเท้าผ่านทางหน้าต่าง และเดินเข้ามา
สวัสดี ฉันอยากจะซื้อรองเท้าคู่ที่อยู่หน้าหน้าต่าง ราคาเท่าไหร่ก็ซื้อ นี่เป็นรองเท้าคู่ที่เยี่ยมที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย
ชายชราขายรองเท้าด้วยความดีใจเป็นอย่างมาก และเขาก็ไม่ได้คิดราคาเกินความเป็นจริง คราวนี้ช่างทำรองเท้าออกเดินทางไปซื้อหนังมาทำรองเท้าสองคู่ และเขาก็ทิ้งหนังไว้บนโต๊ะอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะออกจากห้อง เขาหันมาดูแผ่นหนังอีกครั้ง แล้วจึงไปเข้านอน ทันทีที่เขาตื่นขึ้น เขารีบวิ่งไปยังห้องทำงานทันที คราวนี้มีรองเท้าอันงดงามสองคู่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ช่างทำรองเท้าดีใจมากอีกครั้ง เขาวางรองเท้าไว้ตรงหน้าต่าง ในวันเดียวกันนี้ เขาขายรองเท้าทั้งสองคู่ได้ในราคาที่ดีมาก เขาจึงออกไปซื้อหนังมาเพิ่มอีก และแน่นอนว่าในระหว่างนี้ เขาก็สงสัยว่าใครกันเป็นผู้ทำรองเท้าน่ารักน่ารักพวกนี้ เขาวางหนังไว้บนโต๊ะ และเข้าห้องไป ในยามเช้า เขาพบกองรองเท้าตั้งอยู่บนโต๊ะ ช่างทำรองเท้าขายรองเท้าได้ทุกคู่ในวันนั้น เป็นเวลานานที่ชายชราสามารถเลี้ยงชีพได้ด้วยเงินที่เขาหาได้จากรองเท้าพวกนี้ เขาใช้เงินบางส่วนที่เหลือซื้อหนังต่อไป แต่ช่างทำรองเท้าสงสัยเหลือเกินว่าใครเป็นคนทำรองเท้าพวกนี้ ในที่สุด คืนหนึ่ง เขาตัดสินใจซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องทำงาน เพื่อที่จะรอดูว่าใครเป็นคนทำรองเท้า
คืนนี้ฉันจะได้พบกับช่างทำรองเท้าสักที
เมื่อเวลาเลยเที่ยงคืนไปแล้ว หน้าต่างห้องทำงานก็เปิดออก และเหล่าเอลฟ์ก็เข้ามา เอลฟ์ตัวหนึ่งบังเอิญชนกระถางดอกไม้เข้า เมื่อได้ยินเสียง ชายชราก็กระโดดออกมาจากที่ซ่อน
ระวังหน่อยสิ เดี๋ยวเขาก็ตื่นหมด
เมื่อชายชราผลักประตูและแอบดู เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาขยี้ตามองอีกครั้ง แล้วเขาเห็นอะไรเอ่ย เขาเห็นเอลฟ์3ตัวบนโต๊ะ พวกเขาร่ายรำและทำงานไปในขณะเดียวกัน ตัวหนึ่งตัดหนัง อีกตัวเย็บ และอีกตัวทากาวติด จากนั้นเขาก็ร้อยเชือก และขัดรองเท้า เหล่าเอลฟ์ทำงานอย่างรวดเร็วมาก ภายในพริบตาก็มีรองเท้ามากมายนับไม่ถ้วนอยู่บนโต๊ะ สวยจังเลย
เรารีบไปก่อนที่จะมีคนตื่นดีกว่า
เหล่าเอลฟ์จากไปแบบเดียวกับตอนขามา ร่ายรำด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ ช่างทำรองเท้าก้าวออกมาจากที่ซ่อน เขาวิ่งไปหาภรรยาและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แน่นอนว่าภรรยาของเขาแทบไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ได้ยิน แต่เมื่อเธอเห็นรองเท้ามากมายบนโต๊ะ เธอก็รู้ว่าสามีไม่มีทางทำรองเท้าได้มากมายขนาดนี้ภายในคืนเดียว พวกเขาจึงตกลงที่จะขอบคุณเหล่าเอลฟ์สำหรับสิ่งที่เขาทำ วันต่อมา ภรรยาช่างทำรองเท้าเตรียมงานเลี้ยง เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน เหล่าเอลฟ์ก็มายังห้องทำงาน และพวกเขาก็เห็นอาหารอยู่บนโต๊ะ
ดูอาหารพวกนั้นสิ เตรียมไว้ให้พวกเราหรือเปล่านะ
แหมก็ต้องให้เราสิ ไม่งั้นเขาจะเอามาตั้งเวลานี้ทำไม
ฉันว่าเราทำภารกิจในบ้านหลังนี้สำเร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ไปบ้านหลังอื่นที่ต้องการความช่วยเหลือได้
ช่างทำรองเท้าและภรรยาตื่น และเดินเข้าไปในห้องทำงาน และแทนที่พวกเขาจะเห็นอาหารที่ทิ้งไว้ พวกเขาเห็นรองเท้ามันวาวกองใหญ่แทน หลังจากวันนั้น เหล่าเอลฟ์ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ช่างทำรองเท้าและภรรยาสามารถใช้ชีวิตต่อไปด้วยเงินที่หามาได้ตลอดชีพ ช่างทำรองเท้าคิดว่านี่เป็นรางวัลสำหรับการที่เขาทำงานมาหลายปี ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงไม่หยุดทำรองเท้า และเมื่อใดที่เขาคิดถึงเหล่าเอลฟ์ตัวจิ๋ว เขาก็รู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจอยู่เสมอ